เสียงรถก็ไล่หลายพี่น้องนี่ละจ้ะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนก็ยังรินปล่อยๆอยู่พี่น้องรินเม็ดใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็มาอีกเพราะว่าเมื่อกี้ตกแห้งแล้วเอาหอสามนาทีแล้วพี่น้องจ้ะเอาซ้ำนี่ละขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปและจะเด้อบรรยากาศฝนตกก็สิประมาณนี้หลายๆหมองหลายๆทีก็สิฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปละจ้ะเฮ็ดงานพี่น้องฝนตกจ้า ทางคุณพองพันปิดประตูแล้วจ้ะร้านเดียวกันจ้ะพองพันปิดประตูแล้วเด้อทางขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อสมุทรสาครตกแล้ว นี่นะจ้ะ ต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่น หยุดพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะไปแล้วจ้าเลิฟๆทุกโปรไฟล์นะจ้า เบิ่งคลิปให้จบยังค่อยเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อแต่เบิ่งคลิปว่าท่านจบอย่าฝ่าเลื่อนผ่านพี่น้องเนาะ ตกแห้ง ลมก็แห้ง นี่ละจ้ะบรรยากาศ ยังไม่ทันได้เลิกงานแต่ว่าฝนก็ตกหนักกับพี่น้องจ้า แล้ว บรรยากาศฝนตกพี่น้องจ้าตกข้าวเดียวตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วพี่น้อง ตกหลายเติบน้ำท่วมแล้วจ้า ป่าปูน ฝนบางลงแล้วนะฝนบางลงแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมคลิปจ้าเอาสั้นนี้ก็จะพี่น้องจ้าเดี๋ยวพ่องพันกะสิ ฝากไปหาเก็บของก็เอาห่อสามนาทีแล้วพี่น้องจ้าเอาซ้ำนี่ละขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปและจะเด้อบรรยากาศฝนตกก็สิประมาณนี้หลายๆหมองหลายๆทีก็สิฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปละจ้าเฮ็ดงานพี่น้องเสียงรถก็ไล่หลายพี่น้องนี่ละจ้ะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ฝนก็ยังรินปล่อยๆอยู่พี่น้องรินเม็ดใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็มาอีกเพราะว่าเมื่อกี้ตกแห้งแล้ว ยังไม่ทันได้เลิกงานแต่ว่าฝนก็ตกหนักกับพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศฝนตกให้ชมพี่น้องจ้าทางในตกคือบ้านพองพันมาจาก สมุทรสาครตกแล้วแต่ว่าพองพันบ่ทันได้เลิกงานหรอกพี่น้อง เอาบรรยากาศฝนตกไม่ชมพี่น้องจ้า ฝนตกลมแรงจ้าสมุทรสาครบ้านพองพันพี่น้อง คุณ ส่วนหมองนี่ก็น้ำเอ่อแล้วจ้ะฝนก็ยังลงเม็ดปล่อยๆพี่น้องจ้า ฝนแบบนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำอยู่พี่น้องจ้าทางใดฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยจะเด้อพกโฮมนั่นเนาะ ตกแห้ง ลมก็แห้ง นี่ละจ้ะบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้า ของพันกับพกโฮมมาอยู่จ้ะแต่ว่ากับเปียกคือเก่าพี่น้อง สมุทรสาครเย็นชุ่มฉ่ำเอาบรรยากาศฝนตกมาให้ชมพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงกว่าๆเนาะเอาบรรยากาศมาให้ชม ทางนี้ก็สิเดียวไม่เห็นฝนปานใดพี่น้อง ตาลงแล้วฝนตกจ้า เอาหอสามนาทีแล้วพี่น้องจ๋าเอาซ้ำนี่ละขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปและจะเด้อบรรยากาศฝนตกก็สิประมาณนี้หลายๆหมองหลายๆทีก็สิฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปละจ้ะเฮ็ดงานพี่น้องพี่น้องจ้า บายจ้ะหาเมียนของแต่ว่ายังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมจ้าบ๊ายบายเลิฟๆจ้ะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าท่านน่ะกิดปิดร้านออกจากไปเก็บของไปเก็บกวาดทางผู้หุ่นที่พองพันปิดประตูไว้เนาะ อันนั้นก็ร้านเดียวกันพี่น้องจ้าสองฝั่งเลยเนาะเอาบ่น้องจ้าเย็นชุ่มฉ่ำน้ำกันจ้ะ รถมาส่งของกลับไปบ่ได้ว่าสิลงก็บอกกันจ้ะรถมาส่งของกลับไปบ่ได้ฝนตกพี่น้องจ้าจอดแข่งแงงเลยบัดนี้เอาไปอีหลีแล้วพี่น้องจ้า บายจ้ะหาเมียนของแต่ว่ายังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมจ้าบ๊ายบายเลิฟๆเย็นชุ่มฉ่ำอีกแล้วพองพันก็ได้ พอฝนเบาฝนซาคนกะเริ่มฟ้าวไปตลาดพี่น้องจ้า ฝนทางคุณพองพันปิดประตูแล้วจ้ะร้านเดียวกันจ้ะพองพันปิดประตูแล้วเด้อทาง เอาบรรยากาศฝนตกไม่ชมพี่น้องจ้า ฝนตกลมแรงจ้าสมุทรสาครบ้านพองพันพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ้า พองพันกับพกโฮมมาอยู่จ้าแต่ว่ากับเปียกคือเก่าพี่น้อง สมุทรสาครเย็นชุ่มฉ่ำเอาบรรยากาศฝนตกไม่ชมพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อสมุทรสาครตกแล้ว นี่นะจ้ะ ต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่น เสียงรถก็ไล่หลายพี่น้องนี่ละจ้ะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนก็ยังรินปล่อยๆอยู่พี่น้องรินเม็ดใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็มาอีกเพราะว่าเมื่อกี้รถตกแห้งแล้ว เสียงรถก็ไล่หลายพี่น้องนี่ละจ้ะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนก็ยังรินปล่อยๆอยู่พี่น้องรินเม็ดใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็มาอีกเพราะว่าเมื่อกี้รถตกแห้งแล้ว ลมแห้งพี่น้องจ๋าลมแรงมากเลย นี่ เปียกเบิดพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เลิฟเลิฟถ้าฝนตกอีกก็สิมาอ้อยมาชมขอบคุณทุกการรับชมจ้า เลิฟเลิฟถ้าฝนตกอีกก็สิมาอ้อยมาชม ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงกว่าๆเนาะเอาบรรยากาศมาให้ชม ทางนี้ก็สิเดียวไม่เห็นฝนปานใดพี่น้อง ซาลงแล้วซาลงมาคนก็เริ่มเฝ้าไปตลาด เปียกกันเป็นแถวๆพี่น้อง พองพันมาท่านเลิกงานจากพองพันเลิกงานหกโมงครึ่งพี่น้องจ้าซาลงมาคนก็เริ่มเฝ้าไปตลาด เปียกกันเป็นแถวๆพี่น้อง พองพันมาท่านเลิกงานจากพองพันเลิกงานหกโมงครึ่งพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า บายจ้าหาเมียนของแต่ว่ายังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมจ้าบ๊ายบายเลิฟๆ ลมแห้งพี่น้องจ๋าลมแรงมากเลย นี่ เปียกเบิดพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำอีกแล้วพองพันก็ได้ พอฝนเบาฝนซาคนกะเริ่มฟ้าวไปตลาดพี่น้องจ้า ฝน ยังไม่ทันได้เลิกงานแต่ว่าฝนก็ตกหนักกับพี่น้องจ้า ฝนตกจ้า ทางคุณพองพันปิดประตูแล้วจ้ะร้านเดียวกันจะพองพันปิดประตูแล้วเด้อทางแพ้ว บรรยากาศฝนตกพี่น้องจ้าตกข้าวเดียวตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วพี่น้อง ตกหลายเติบน้ำท่วมแล้วจ้า ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงกว่าๆเนาะเอาบรรยากาศมาให้ชม ทางนี้ก็สิเดียวไม่เห็นฝนปานใดพี่น้อง ตาลงแล้วฝนตกจ้า ยังไม่ทันได้เลิกงานแต่ว่าฝนก็ตกหนักกับพี่น้องจ้า คุณ ส่วนหมองนี่ก็น้ำเอ่อแล้วจ้ะฝนก็ยังลงเม็ดปล่อยๆพี่น้องจ้า ฝนแบบนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำอยู่พี่น้องจ้าทางใดฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยจะเด้อพกห่มน้ำน้องจ้าเย็นชุ่มฉ่ำน้ำกันจ้ะ รถมาส่งของกับไปบ่ได้ว่าสิลงก็บอกกันจ้ะรถมาส่งของกับไปบ่ได้ฝนตกพี่น้องจ้าจอดแข่งแงงเลยป่ะนี้เอาไปอีนี้เราป่าปูน ฝนบางลงแล้วนะฝนบางลงแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมคลิปจ้าเอาสั้นนี้ก็จะพี่น้องจ้าเดี๋ยวพ้องพันกะสิ ฝากไปหาเก็บของก็ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อสมุทรสาครตกแล้ว นี่นะจ้ะต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่น ฝนตกจ้า ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อสมุทรสาครตกแล้ว นี่นะจ้ะต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่น ป่าปูน ฝนบางลงแล้วนะฝนบางลงแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมคลิปจ้าเอาสั้นนี้ก็จะพี่น้องจ้าเดี๋ยวพ้องพันกะสิ ฝากไปหาเก็บของก็ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อสมุทรสาครตกแล้ว นี่นะจ้ะต้นไม้ได้น้ำฝนสดชื่น จ้ะพี่น้องจ้า ของพันกับพกโฮมมาอยู่จ้าแต่ว่ากับเปียกคือเกาพี่น้อง สมุทรสาครเย็นชุ่มฉ่ำเอาบรรยากาศฝนตกมาชมพี่น้องจ้า เสียงรถก็ไล่หลายพี่น้องนี่ละจ้ะ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ฝนก็ยังรินปล่อยๆอยู่พี่น้องรินเม็ดใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็มาอีกเพราะว่าเมื่อกี้รถตกแห้งแล้วเอาหัวสามนาทีแล้วพี่น้องจ้าเอาซ้ำนี่ละขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปเลยจะเด้อบรรยากาศฝนตกก็สิประมาณนี้หลายๆหมองหลายๆทีก็สิฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปละจ้ะเฮ็ดงานพี่น้อง เอาบรรยากาศฝนตกไม่ชมพี่น้องจ้า ฝนตกลมแรงจ้าสมุทรสาครบ้านพองพันพี่น้อง จะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าท่านน่ะกินปิดร้านออกจากไปเก็บของไปเก็บกวาดทางผู้ฝุ่นที่พองพันปิดประตูไว้เนาะอันนั้นก็ร้านเดียวกันพี่น้องจ้าสองฝั่งเลยเนาะเอาบ่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าเลิฟๆทุกโปรไฟล์นะจ้าเบิ่งคลิปให้จบยังค่อยเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อแต่เบิ่งคลิปว่าท่านจบอย่าฝ่าเลื่อนผ่านพี่เย็นชุ่มฉ่ำอีกแล้วพองพันก็ได้พอฝนเบาฝนซาคนกะเริ่มฝ่าไปตลาดพี่น้องจ้าฝนซาลงมาคนก็เริ่มฝ่าไปตลาดเปียกกันเป็นแถวๆพี่น้องพองพันมาท่านเลิกงานจากพองพันเลิกงานหกโมงครึ่งพี่น้องจ้าแล้วบรรยากาศฝนตกพี่น้องจ้าตกข้าวเดียวตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วพี่น้องตกหลายเติบน้ำท่วมแล้วจ้าคุณส่วนหมองนี่ก็น้ำเอ่อแล้วจ้าฝนก็ยังลงเม็ดปล่อยๆพี่น้องจ้าฝนแบบนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำอยู่พี่น้องจ้าทางใดฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยจะเด้อพกโฮมน้ำ